มา ออกแล้ว ขณะนี้ พอนัดการเป็นตัวนำแบ็ควิวตี้เป็นตัวที่สองสมเด็จที่สาม อันนี้แบ็คบิวตี้เป็นตัวนำพอนักการเป็นตัวที่สอง บีซัวอิสทรูที่สาม ที่โค้งไปสามแบ็คบิวตี้เป็นตัวนำ บิชัวอิสทรูที่สองพอนักการที่สามสมเด็จที่สี่ พัชราพรที่ห้า ต่อไปเป็น อมราพร สาวสาวหนุ่มสามพาน โค้งไปสิบออกทางตรง แบ็คบิวตี้เป็นตัวนำ นี่แบ็คบิวตี้เป็นตัวนำ บิชัวอิทรูที่สอง อันนี้แบ็คบิวตี้เป็นตัวนำ บิชัวอิทรูที่สอง หนุ่มสามพานที่สาม นี่แบ็คบิวตี้เป็นตัวนำบิชัวอิทรูที่สองหนุ่มสามพรานที่สาม มาออกแล้ว ขณะนี้ พอนัดการเป็นตัวนำ แบ็ควิวตี้เป็นตัวที่สองสมเด็จที่สาม อันนี้แบ็คบิวตี้เป็นตัวนำพรนัตการเป็นตัวที่สอง บีซัวอิสทรูที่สาม ที่โค้งไปสามแบ็คบิวตี้เป็นตัวนำ บิช่วยทรูที่สองพรนัตการที่สามสมเด็จที่สี่ พัชราพรที่ห้า ต่อไปเป็น อมราพรสาวสาวหนุ่มสามพาน โค้งไปสิบออกทางตรง แบ็คบิวตี้เป็นตัวนำ นี่แบ็คบิวตี้เป็นตัวนำ บิชัวอิทรูที่สอง อันนี้แบ็คบิวตี้เป็นตัวนำ บิชัวอิทรูที่สอง หนุ่มสามพานที่สาม นี่แบ็คบิวตี้เป็นตัวนำบิชัวอิทรูที่สองหนุ่มสามพรานที่สาม